ตอนนี้เลยไม่รู้จะแนะนำที่ไหนนะมันปิดไปเยอะไง
ได้ยังไป
เดี๋ยวมาแค่วัดเนี่ยแหละครับที่มีงานโคม
ได้ก็มีอีกที่หนึ่งถ้าจะช้อปปิ้งอ่ะ ก็ที่พี่บอกไปคือบ้านดอนหลวงอ่ะ
บ้านดอนหลวงค่ะก็ข้าม
อันนั้นอ่ะ ดีแน่
อยู่ภายใน เพราะเธอจะเป็นอิสระได้ ทั้งที่ความกระหายในอิสรภาพเป็นบางหนรั้งเธออยู่ และเมื่อเธอเลิกกล่าวถึงอิสรภาพว่าเป็นจุดหมาย พอไปถึงอ้ายกับฟัง เอิ้นถาม พี่น้องคนงาม ร้องมั่วมาก ต้นปีบ สองปีบ กาสะลอง อยากเห็นรูปปั้น
ไหน
พระนางจามเทวีอะแต่ไม่รู้อยู่ไหน
ดวงประเสริฐ มาบังเกิดในจิตใจแห่งข้าพเจ้า ในอิริยาบถอันข้าพเจ้านั่งภาวนานี้แด่เถิด อิมัง
อ่านเลย
จงรักกันและกันแต่อย่าสร้างพันธะแห่งความรัก และขอให้ความรักนั้นเป็นเสมือนหนึ่งห้วงสมุทรอันเคลื่อนไหวอยู่ระหว่างฝั่งแห่งวิญญาณของเธอทั้งสอง จงเติมถ้วยของกันและกันแต่อย่าดื่มจากถ้วยเดียวกัน จงให้ขนมปังแก่กันแต่อย่ากัดกินจากก้อนเดียวกัน จงร้องและเริงรำด้วยกันและจงมีความบันเทิงแต่ขอให้แต่ละคนได้มีโอกาสอยู่โดดเดี่ยวดังเช่นสายพิณนั้นต่างอยู่โดดเดี่ยวทว่าสั่นสะเทือนด้วยทำนองดนตรีเดียวกัน
อืม
เหมือนกับว่าต่อจากนี้จะมีเรื่องของเสาวิหารที่ขนาดเสาวิหารยังอยู่มีระยะห่างกันอะไรประมาณนั้น คือเราชอบมากเพราะว่าสอนเรื่องความรักเนาะการครองคู่
ของคู่รัก
ก็คือเหมือนถ้าเกิดพูดเป็นภาษาสมัยใหม่ก็คือให้พื้นที่ส่วนตัวของกันและกันเหมือนไม่แสดงความครอบครองของอีกฝ่ายหนึ่งอะไรเงี้ย
อืม เป็น อืม
ให้ความเป็นส่วนตัวเว้นระยะห่าง ที่อยู่ในระดับที่ต่างฝ่ายต่างสบายใจ
อืม
โดยที่เอามาเปรียบกับการแบบกินขนมปังก็อยากกิน
อยากกินก้อนเดียวกันแบ่งกัน
อยากกัด เพราะ มันเหมือนเป็นการอยู่ อะไรอะล้ำเส้นกันและกันเหมือน
เหมือนเป็นแบบแบ่งปันซึ่งกันและกันเท่าเทียมกันอะไรอย่างเงี้ย
เออ พูดไม่ถูก
อ่า
นั่นแหละก็เลยชอบบทนี้เป็นพิเศษ ก็เลยเป็นการ สอนด้วยว่าแบบ ถ้าเราจะมีความรักสักครั้งต่อไปอะเราจะมี mindset ในการคบใครสักคนยังไง
อืม
ถ้าเกิดมีคนที่แบบมา ล้ำเส้นเรามากเกินไปเราก็จะรู้สึกอึดอัดแหละเราก็จะแบบ
เหมือนแบบเจ้ากี้เจ้าการเกิน
ที่ว่าด้วยเรื่องของมิตรภาพ
มิตรคือคำตอบต่อความต้องการของเธอ เขาเป็นเสมือนท้องทุ่ง ที่เธอหว่านด้วยความรัก และเก็บเกี่ยวด้วยความขอบคุณ และเขา เป็นดุจโต๊ะอาหารและร่มไม้ของเธอ ด้วยเหตุว่า เธอมาสู่เขาด้วยความหิวโหย และเธอใฝ่หาเขาเพื่อความสงบใจ เมื่อเพื่อนพูดเปิดอก เธอย่อมไม่กลัวที่จะขัดแย้งหรือสนับสนุน และเมื่อเขานิ่งเงียบ ดวงใจของเธอก็มิได้หยุดฟัง สำเนียงจากดวงใจของเขา เพราะในมิตรภาพนั้น ความนึกคิด ความปรารถนา และความมุ่งหวังทั้งหลาย ย่อมอุบัติขึ้นและร่วมรับรู้ด้วยกันในความสงัด
เวลาเรามาคาเฟ่อะเราจะรู้สึกว่า มันบ่งบอกความเป็น เจ้าของเขาเนาะ อันนี้เราน่า
ว่าสไตล์
เดาว่าเจ้าของเขาน่าจะเป็นแบบ นักออกแบบ
ก็ขอแบบ
เป็นดีไซเนอร์หน่อย
ชอบแนวแบบสไตล์ loft
ๆอ๋อ
น้ำตาลโทนสังกะสีอะไร
แล้วก็เป็นคนที่ชอบหนังสือ ก็เป็นหนังสือเกี่ยวกับ อาร์ตต่างๆ เฮ้ยตามกลิ่นกาแฟ หนังสือท่องเที่ยว นิตยสารต่างๆ เฮ้ย และที่แปลกมากคือนี่เราชอบสารคดี น้อยที่ที่จะมีนิตยสารสารคดี สารคดี เวหาจาก อาตมันสู่อาตมัน คือเหมือน พูดรวมๆว่าศาสนา ก็คือทุกสิ่งทุกอย่างที่ได้พูดถึงไปแล้ว และศาสนาก็คืออยู่ในทั่วชั่วทุกขณะจิต ของเรา ไม่ว่าจะเป็นตอนทำการงานกวาดพื้น หรือทำอะไรก็ตาม เพราะเชื่อว่า ศาสนาก็คือสิ่งที่เราศรัทธาและสิ่งที่เราศรัทธาก็คือ กลั่นออกมาเป็นการกระทำของเราทุกขณะจิตนั่นเอง เพราะฉะนั้นศาสนาไม่ต้อง ในความรับรู้ของเราก็คือไม่จำเป็นจะต้องไปจำกัดว่าเป็นพุทธเป็นคริสต์เป็นอิสลามเป็นใดๆแต่มันก็คือความเชื่อความศรัทธาที่อยู่ในตัวเรา แล้วมันส่งผลให้เรา ทำอะไรบางอย่างออกมา รู้สึกว่าที่เนี่ย เป็นวัดที่รักต้นไม้
อืมต้นใหญ่ยังอยู่
เพราะต้นไม้ใหญ่เยอะมากแล้วก็ทุกต้นจะมีป้ายบอกว่า ฉันชื่อต้นอะไร น่ารักเนาะ
เขา
นี่ก็บ่งบอก
อนุรักษ์ ถึงศาสนากับธรรมชาติก็คู่กันได้
ไม่จะบอกว่า <laughs> ฉันจะบอกว่า นี่ก็บ่งบอก คนพื้นที่ที่เขาให้ความสำคัญ รวมถึงพระ หรือเจ้าอาวาสอะไรเงี้ยที่เขาแบบ
อื
รักต้นไม้ดูแลต้นไม้ดี
ม
นะเวลาเข้าวัดก็ชวนสังเกตอะไรพวกนี้เราจะรู้ว่าคนที่อาศัยอยู่เขามีความคิดความเชื่อยังไงด้วย ยางนาโอ้โหต้นเบ้อเริ่มเลย
อืม
น่าจะ100ขึ้นนะ100 ปีขึ้นนะ คู่บ้านคู่เมืองนครหริภุญชัยหรือเมืองละปูน สมัยพระนางจามเทวีปฐมกษัตริย์แห่งนครหริภุญชัยหลังจากที่พระนางได้รับเชิญจากพระฤาษีวาสุเทพผู้ก่อตั้งเมือง ขึ้นมาครองเมืองได้8 ปี จึงได้สร้างวัดนี้ขึ้นเมื่อปี 1213 เพื่อให้เป็นที่จำพรรษาของพระสังฆเถระที่ติดตามมาจากเมืองละโวมีชื่อว่าวัดอรัญญิการามหรือวัดพระยืนในปัจจุบัน บางแห่งก็ว่าพระเจ้าอัมมิกราชกษัตริย์แห่งหริภุญชัยเป็นผู้สร้างขึ้นเมื่อราวพุทธศตวรรษที่ 17 สิ่งที่สำคัญภายในวัดก็คือพระเจดีย์ทรงมณฑปมีพระพุทธรูปยืนทั้ง4ทิศเครื่องบนประกอบด้วยเจดีย์5ยอดโดยมีเจดีย์ทรงระฆังและเจดีย์ทรงกลมขนาดเล็กเป็นประธานคล้ายคลึงกับอานันทเจดีย์ที่เมืองพุกามและเจดีย์ วัดป่าสักจังหวัดเชียงราย นี่ก็เป็นอีกหนึ่งความเชื่อก็คือ เอาผ้าเหลือง
มาคลุมต้นไม้
มาผูกต้นไม้เป็นการบวช ซึ่งเคยไปที่ บนดอยอ่ะหมู่บ้านชาวบ้านเขาก็เอาทำอย่างนี้แล้วเขาก็เรียกว่าเป็นการบวชป่า
อืม
คือบวชให้ต้นไม้เพื่อที่ว่า จะให้มัน ยังคงอยู่แล้วก็ไม่ให้คนอ่ะกล้ามาตัดเพราะถือว่า
เป็นสิ่ง
ต้นไม้บวชแล้ว ต้นไม้เป็นทำให้ต้นไม้กลายเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เหมือนกับคนที่ บวชเป็นพระ
บวชเป็นพระ
ก็จะมีความ เหนือคนขึ้นไปอีก นะ ก็มาถึงธรรมเนียมปฏิบัติของทริปเรา
ครับ ในครั้งนี้เราก็จะเขียนโปสการ์ดให้เพื่อน อีกคนหนึ่ง
เพื่อนเพื่อนที่ไม่ได้มากับเรา เอาภาพบรรยากาศที่เราเจอระหว่างทริปเนาะ ซึ่งรูปนี้ก็คือเป็น รูป
ของใบไม้
เหมือนเป็นใบไม้ในหน้าฝน
แล้วก็ มีหมอก
มีหมอกจางๆ
อยู่ข้างหลัง ในโปสการ์ดเขียนว่าคิดถึงกลับไปหา อะไรมีค่า
อะไรมีค่ากว่ากัน
ผมว่า ก็มีค่าทั้งสองแบบอะเนาะบางที
ก็ไปหาก็แปลว่าคิดถึงแล้วใช่ไหม
อืม ใช่บางทีแบบก็อยากไปหาแต่มันเราไม่ว่างไงเราก็เลยทำได้แค่คิดถึง แต่ว่าเมื่อไหร่ที่เราว่างเราก็จะไปหาเขาเพราะว่าเราคิดถึงเขา อืม
เรามีรูปเจดีย์ด้วยใช่ไหม
ใช่
นี่ศิลปะอันงดงามที่สองด้านไม่เท่ากัน
นี่ ศิลปะการสมมาตร
แล้วก็มีอะไรนะ มันว่ายังไงวะตรง
ใช่ตรงในถ้ำ
หึ
มีโคม
โคมไม่ใช่ ไม่เหมือนโคมเลยวะ
ได้อยู่ได้อยู่มันแค่มันเป็นทรงแปดเหลี่ยมนี่
ยังไม่รู้
รำพุน
สวย โอ้โห
โอ้โห
ก็อย่างที่แป๊ะบอกหนังสือเล่มนี้เนาะมันค่อนข้างจะอ่าน เข้าใจยากสำหรับผู้เริ่มต้นแต่ว่า
ครับ
พี่อ่ะก็คือซื้อเล่มนี้ในขณะที่อ่านครั้งแรกอ่ะก็คือไม่เข้าใจเหมือนกันแล้วก็รู้สึกว่าโหปรัชญาเป็นอะไรที่ต้องปีนบันไดอ่านต้องตีความต้องอะไรแบบเยอะมากแต่พอ
อืม
เวลาผ่านไปอ่ะพอเราได้กลับมาอ่านเล่มนี้อีกอ่ะเรารู้สึกว่า บางข้อความอ่ะ เราเข้าใจแล้วมันต้องเหมือนผ่านประสบการณ์อะไรสักอย่างมาสักช่วงหนึ่งก่อน แล้วระหว่างที่เราใช้ชีวิตอ่ะเราจะนึกถึงคำบางคำในหนังสือเล่มนี้ขึ้นมา แล้วเราก็จะเริ่มทำความเข้าใจมัน
อืม
สำหรับผู้เริ่มต้นก็อ่านก็ได้ไม่อ่านก็ได้แต่ว่า <laughs> ถ้าอยากลองแบบศึกษาเรื่องปรัชญาเนาะก็แนะนำของคาลิลยิบรานเป็นกวีเอกที่อยู่เหนือกาลเวลาคำทุกคำข้อเขียนที่เขาเขียนไว้อะมันร่วมสมัยก็คือเออใช้ได้กับยุค
อมตะ สมัย ปัจจุบัน
ปัจจุบันได้ด้วย แล้วก็ มันเหมาะที่จะเป็นหนังสือเดินทางเพราะว่าขนาดมันกระทัดรัดแล้วก็เป็นอะไรที่หยิบขึ้นมาอ่านแล้วมันก็ อยู่กับตัวเอง
กับ
อยู่กับหนังสือ
ตัว
ให้เวลาคิดทบทวนเกี่ยวกับชีวิตคือมันอาจจะเป็นหนังสือที่แบบดูเนื้อหามันหนักหนาแหละแต่ว่า เราว่าชีวิตเราคนเราอะบางทีอะ มันต้องการช่วงเวลาแบบนี้
อืม
บ้าง แบบช่วงเวลาแบบนี้หมายถึงว่าช่วงเวลาที่ได้ออกเดินทางได้มาอยู่กับตัวเอง ได้มาอยู่ในที่ที่มันสงบสงบแล้วก็อ่านหนังสือดีๆที่ให้แง่คิดอะไรบางอย่างกับเรา แล้วเราอาจจะได้แบบ ข้อคิดดีๆได้อะไรดีๆกับเวลาที่เรากลับไปแล้วเราก็จะไปเริ่มใช้ชีวิตของเราต่ออย่าง ได้อะไรกลับมาจากการเดินทาง
อืม
ลา ลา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  ลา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 